สวัสดีครับ ชาวแฟนเพจ Safe Tape เอฟเพลงในความทรงจำทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเทปนี้มีเรื่องราว อยู่กับผม แอดเซฟ คนเดิมคนนี้ครับ วันนี้เราจะขอพาทุกท่านไปเจาะลึกกับเรื่องราวของเทปคาสเซ็ตของสองสีพี่น้องร้องเพลงร็อกในสไตล์จิ๊กโก๋อกหักที่ถูกใจวัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ หลายคน อย่างอัสนี-วสันต์ครับ หากใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ มีกำลังใจในการทำผลงานเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตต่อไปครับ ขอบคุณครับ สำหรับจุดเริ่มต้นบนถนนสายดนตรีของสองสีพี่น้องเสี่ยวรำพึงในคู่นี้นะครับ ก็เกิดจากที่พี่ป้อมและพี่โตได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพ และในขณะนั้นก็ได้มีการจัดประกวดแข่งขันโฟล์กซองชิงแชมป์ถ้วยพระราชทาน ซึ่งจัดโดยสมาคมโฟล์กซองแห่งประเทศไทย และพี่ป้อมกับพี่โตก็ได้รวมวงกัน โดยใช้ชื่อวงว่าอีซึนเพื่อเข้าประกวดในงานครั้งนี้ครับ โดยคำว่าอีซึนเป็นศัพท์ที่พ้องเสียงกับคำว่าอีสาน ซึ่งเป็นที่มาของพี่ป้อมและพี่โตครับ ซึ่งจากการประกวดครั้งนี้นี่เองครับ ที่ทำให้พี่ป้อมและพี่โตในฐานะของวงดนตรีอีซึนชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่ง และได้รับการเชิญชวนจากคุณวิมลจงวิไลหนึ่งในคณะกรรมการของวันนั้น เชิญชวนให้ไปออกอัลบั้ม ในขณะนั้นอัลบั้มเพลงก็ยังเป็นแผ่นเสียงกันอยู่เลยครับ เมื่อวงอีซึนได้ออกผลงานแผ่นเสียงในอัลบั้มแรกภายใต้ชื่อชุดว่าทัศนาจร ชีวิต และความรัก ก็ทำให้พี่ป้อมและพี่โตเริ่มเป็นที่รู้จักกับแวดวงนักฟังเพลงในสมัยนั้น จากเพลง แม่สาวตางาม ทัศนาจร ชีวิตและความหวัง และเพลงที่ทำให้วงอีซึนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากขึ้น นั่นก็คือเพลง หนึ่งมิตรชิดใกล้ จากผลงานอัลบั้มชุดที่สองของวงอีซึนในชื่อชุดว่ากีตาร์ที่รักในพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ สำหรับวงอีซึนนะครับที่เป็นเจ้าของเพลงอยากบอกให้รู้ นักฟังเพลงหลายๆคนก็ยังสงสัยคาใจนะครับว่าเป็นวงอีซึนวงเดียวกับที่มีพี่ป้อมกับพี่โต๊ะอยู่ด้วยหรือเปล่า ซึ่งทางเราก็ขอไขข้อข้องใจมาณที่นี้เลยนะครับว่าเป็นวงเดียวกับวงที่มีพี่ป้อมพี่โต๊ะอยู่นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นคนละช่วงกัน หลังจากที่พี่ป้อมกับพี่โต๊ะออกจากวงอีซึนไป คุณจุมพจน์ปัญญามงคล ซึ่งเป็นมือกลองของวงอีซึนก็ได้นำพาวงอีซึนเล่นดนตรีกลางคืน และได้กลับออกมามีผลงานอีกครั้งในยุค เก้าสิบ และมีเพลงดังอย่างเพลงอยากบอกให้รู้กับอัลบั้มชุดลอยตัวในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงสรุปได้ว่าเป็นวงเดียวกัน แต่เป็นคนละยุคกับที่พี่ป้อมและพี่โต๊ะอยู่ครับ สำหรับเรื่องเทปของวงอีซึนนะครับในยุคที่อัสนี-วสันต์ยังคงเป็นสมาชิกอยู่ เรียกกันได้ว่ารวบรวมอย่างเป็นทางการเนี่ยได้ยากมากจริงๆครับ เพราะว่าผลงานของวงอีซึนนั้นออกมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีลิขสิทธิ์คุ้มครองผลงานกันอย่างจริงจังนะครับ จึงทำให้บริษัทเทปต่างๆเนี่ยนำเทปอีซึนจากแผ่นเสียงมาปั๊มขายลงเทปคาสเซ็ตกันเกลื่อนกลาดเลยครับ หรือบางบริษัทเองก็ไปขอลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องในช่วงยุคนั้น แต่ก็จากข้อมูลที่รวบรวมมาได้งานเพลงชุดแรกจริงๆของ Isn't ที่มีการทำเป็นเทปนะครับ ทำเป็นเทปออกมาแบบถูกลิขสิทธิ์จริงๆก็คงจะเป็นชุดกระดิ่งจักรยานในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นผลงานอัลบั้มชุดสุดท้ายที่พี่ป้อมกับวง Isn't เนี่ย จะแยกแยกตัวออกจากกันนะครับ ก็คือพี่ป้อมจะแยกออกมา สำหรับพี่ป้อมเนี่ยก็จะแยกไปอยู่กับวง เอ่อ Oriental Funk ในเวลาต่อมานะครับ สำหรับรูปที่ผมได้นำมาแปะ ประกอบให้ทุกท่านได้ดูเนี่ยก็จะเป็นเทปคาสเซ็ตคอลเลกชันของ แอดเจ นะครับ ที่รวบรวมมาได้เพียงบางส่วน ก็จะมีทั้งเทปแบบที่เป็นทางการหรือว่าเทปไม่เป็นทางการปนๆกันไปนะครับ ซึ่งบางม้วนจะเห็นได้ว่าการนำภาพของพี่ป้อมพี่โต๊ะในยุคที่เป็นอัสนี-วสันต์แล้วนำมาไว้ บนหน้าปกนะครับ เพื่อนำกลับมาวางจำหน่ายใหม่อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ชื่อเสียงของอัสนี-วสันต์เนี่ยดังขึ้นมาแล้ว เป็นการผลิตย้อนหลังเนี่ยให้ดูแบบว่าเฮ้ยอันนี้อัสนี-วสันต์นะอะไรเงี้ย แต่เพลงก็จะเป็นเพลงสมัย Isn't นะครับ หรือบางม้วนก็จะเขียนบอกกันตรงๆเลยครับว่าเป็นเพลงของอัสนี-วสันต์อย่างที่ได้เห็นกันในรูปเลยนะครับ
หลังจากที่พี่ป้อมได้ออกจากวง Isn't ไปแล้ว วง Isn't ก็ยังคงมีพี่โต๊ะคอยดูแลเป็นประจำอยู่ครับ ในด้านการแสดงดนตรีกลางคืน และยังได้ออกอัลบั้มสาวหนุ่มกลุ้มรัก ภายใต้สังกัด อี เอ็ม ไอ Thailand ในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยประมาณครับ
ซึ่งภายหลังทางค่ายออนป้าก็ได้นำผลงานเพลงจากผลงานชุดนี้กลับมาวางจำหน่ายใหม่อีกครั้งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในชื่อชุดคนเฉยเฉยเพื่อเกาะกับกระแสอัลบั้มกีตาร์โต๊ะของพี่โต๊ะวสันต์กับวง Isn't ในช่วงนั้นนั่นเองครับ และก็ตามมาด้วยชุดบทเพลงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ได้พี่ป้อมกลับมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้อีกด้วยครับ หลังจากที่พี่ป้อมได้แยกตัวจากวง Isn't ไปก็ได้หันไปเป็นศิลปินเบื้องหลังอย่างเต็มตัวในฐานะสมาชิกวง Butterfly ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมา ก็ได้มีโอกาสทำเพลงให้กับศิลปินหลายๆคน เช่น นันทิดาแก้วบัวสาย แหวนทิติมา เต๋อเรวัต เพลงประกอบภาพยนตร์เงินเงินเงิน วัยระเริง น้ำพุ หรืออัลบั้มในนามของวง Butterfly เอง ในชุด Butterfly ทู และ Action ตามลำดับครับ และเมื่อพี่ป้อมได้มีโอกาสไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับธเนศ วรากุลนุเคราะห์ ในอัลบั้มชุดแดนศิวิไลในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่ประเทศอังกฤษ ก็จุดประกายให้พี่ป้อมเริ่มสนใจที่จะอยากทำอัลบั้มเพลงไทยเป็นของตัวเองขึ้นมา ผนวกกับทางค่ายไนท์สปอร์ตสังกัดของคุณธเนศอยากให้พี่ป้อมทำผลงานอัลบั้มออกมาเป็นของตัวเองสักชุด จึงได้ตัดสินใจเริ่มทำเพลงขึ้นมา พร้อมกับการชักชวนน้องชายอย่างโต๊ะจากวง Isn't มาทำอัลบั้มร่วมกันในฐานะของศิลปินคู่ อัสนี-วสันต์ ด้วยผลงานอัลบั้มชุดบ้าหอบฟางในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ภายใต้สังกัดไนท์สปอร์ตนั่นเองครับ
ก็จะมีเพลงที่พอคุ้นหูในช่วงนั้นอยู่บ้าง เช่น บ้าหอบฟาง เดือนเพ็ญ และน้ำเอยน้ำใจที่ได้พี่แอดคาราบาวมาร่วม featuring ด้วยในท่อนฮุกของเพลงนั่นเองครับ
สำหรับเทปของอัลบั้มชุดนี้นะครับ ถ้านับปกที่ออกมาอย่างเป็นทางการจริงๆก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ปกอย่างที่เห็นด้วยกันนะครับ ซึ่งปกแรกก็จะออกมาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ สังกัด Night Sport นะครับ ซึ่งก็มีผู้จัดจำหน่ายเป็น ออนป้า นะครับ ก็จะเป็นปกอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้เลย สีสันสวยงามนะครับ ข้างหน้าและข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็ตัวม้วนนะครับ ก็จะเป็น แปะด้วยสติกเกอร์แบบนี้นะครับ สวยมาก ขาวสวยเลยครับ สีเทาตัดขาวสวยมากครับ ส่วนในปกที่สองนะครับ ก็จะออกมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ โดยค่าย Night Sport เจ้าเดิมนะครับ เพื่อ ออกมาเพื่อเกาะกระแสเทปของอัลบั้มผักชีโรยหน้านะครับ ซึ่งตอนนั้นประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นปกแนวนอนอย่างนี้นะครับ ในราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ ซึ่งปกเทป เทปปกนี้นะครับ ก็จะมีความพิเศษนะครับ ก็คือ โดยการแถมแบบเป็น backing track นะครับ ดนตรีเปล่าๆนะครับ มาให้นะครับ หรือว่าที่เราอาจจะคุ้นเคยในชื่อของคาราโอเกะนะครับ ไว้ในท้ายม้วนจำนวน สี่ เพลงด้วยกันนะครับ หน้าละ สอง เพลงเนี่ยตามปกเลยครับ ตัวม้วนนะครับของปั๊มนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขาวๆอีกแล้วนะครับ เป็นสติกเกอร์แปะเหมือนกับรุ่นแรกเลยนะครับ ซึ่งจริงๆในส่วนของปกนอนแบบนี้นะครับ จะมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือในราคาของ แปดสิบ บาทนะครับ จะสังเกตดู ตัวเดิมจะเป็น เจ็ดสิบ นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น แปดสิบ นะครับ เทปชุดนี้เนี่ยทางออนป้านะครับ ลักลอบจัดจำหน่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากศิลปินนะครับ ก็จะเหมือนกับกรณีเทปคาราบาวกับอามิโก้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ จึงผมจึงไม่ขอนับเข้าคอลเลกชันอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ แต่หากจะนับเข้าไปด้วยเนี่ยสำหรับใครจะนับก็อาจจะนับเป็นรุ่นที่สามก็ได้นะครับ ของผลงานชุดนี้นะครับ ต่อกันด้วยปกรุ่นที่สามนะครับ แบบจริงๆนะครับ แบบอย่างเป็นทางการนะฮะ จะเป็นรุ่นนี้ครับผม จะสังเกตปกก็จะต่างกับคล้ายๆนะครับ แต่ว่าดูจริงๆแล้วก็จะต่างครับ เป็นการทำแบบถูกลิขสิทธิ์แน่นอนครับ ปกนี้ ออกมาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ภายใต้สังกัด มอ Music นะครับ ค่ายเพลงของพี่ป้อมอัสนีเองนะครับ ก็จะเรียงเพลงสลับ
จาก แบบเดิมเรียงเพลงสลับไม่อิงกับปกรุ่นแรกๆที่ผ่านมาครับ แล้วก็จะมีตัวนี้จะมี bonus track นะครับ แถมมาด้วยเป็นเพลงบ้าหอบฟางและเพลงไม่เป็นไรจากคอนเสิร์ตเหมือนข้าวเย็นในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อนำมารวมกันแล้วนะครับ ก็ที่เราจะต้องตามเก็บก็มี อย่างเป็นทางการนะครับ สาม ปกด้วยกันนะครับ อย่างที่ได้เห็นกัน และถ้าสมมุติเรานับปก รุ่น แปดสิบ บาทด้วยนะครับ ก็ จากออนป้าเข้าไปก็จะเป็นทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ที่ต้องตามเก็บนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ใน รูปแบบเทปคาสเซ็ตของอัลบั้มบ้าหอบฟางนะครับ ต่อมาพี่ป้อมพี่โตนะครับ ก็ได้ย้ายเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัด Grammy Entertainment นะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นค่ายเพลงที่พี่ป้อมเนี่ยได้ร่วมงานเป็นเบื้องหลังให้กับหลายศิลปินอยู่บ่อยครั้งนะครับ พร้อมกับทำอัลบั้มออกมาในปีเดียวกันด้วยนะครับ ก็คืออัลบั้มชุดที่สองนะครับ ก็คืออัลบั้ม ผักชีโรยหน้านั่นเองครับ ในเดือนเมษายนครับ เทปชุดนี้ก็จะออกมามีแค่เพียงปกรุ่นเดียวนะครับ แล้วก็เป็นเพลสเดียวนะครับ จัดจำหน่ายโดยค่ายออนป้านะครับ ตัวเทปของเพลสแรก เพลสเดียวนี้นะครับ ก็จะเป็นม้วนสีแบบนี้ครับ เทาๆครับ บางคนก็จะมองว่า แล้วก็มีครีมครีมตรงนี้แปะนะครับ อย่างนี้นะครับ ในเรื่องของเนื้อเพลงก็จะพยายามลดเนื้อหาให้ฟังง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในอัลบั้มนี้ แต่ก็ยังคงความเป็นสไตล์ของอัสนี-วสันต์เข้าไว้ด้วยนะครับ อัลบั้มนี้ก็จะประสบความสำเร็จกับเพลงก็เคยสัญญา บังออนเอาแต่นอนครับ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีเพลงอื่นๆที่น่าสนใจในอัลบั้ม อาทิเช่น หนึ่งมิตรชิดใกล้นะครับ ซึ่งเป็นเพลงเก่าของอิซึน ที่นำมาเรียบเรียงใหม่นะครับ มีเพลง เสี่ยวรำพึงนะครับ ที่ เขียนเนื้อโดยพี่แอดคาราบาวครับ เจ้าเก่าคนเดิมครับ ประจำรายการเทปนี้มีเรื่องราวของเรานะครับ และก็จะมีเพลงอย่างสายล่อฟ้านะครับ ซึ่งเป็นตำนานเฮฟวี่ของเมืองไทยในยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้ครับ มันมากเพลงนี้ แบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ตามมาด้วยผลงานชุดที่สามนะครับ ในชื่อชุดกระดี่ได้น้ำนะครับ ในเดือนเมษายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จอย่างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ จากบทเพลง บอกรักสไตล์จิโกอย่างเพลงยินยอมนะครับ ตามมาด้วยเพลงบังเอิญติดดินนะครับ ภาคต่อของบังออนเอาแต่นอนครับ ในชุดที่แล้ว แล้วก็จะมีเพลงร่ำไรครับ สำหรับเรื่องของปกเทปนะครับ ก็จะมีด้วยกันสองปกอย่างที่เห็นเลยครับ ซึ่งปกแรกก็จะเป็น ดำๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีพี่ป้อมกับพี่โตอยู่ แล้วก็มีพื้นหลังสีดำนะครับ ปกรุ่นแรกออกมาก่อนนะครับ จัดจำหน่ายโดยออนป้าอีกเช่นเคยนะครับ ตัวม้วนก็ จะเป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนจากสีขาวๆครีมๆมาเป็นสีแบบทะมึนทะมึนแบบนี้ครับ แล้วก็แปะด้วยสติกเกอร์ สีขาวๆครีมๆฮะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ แล้วพออัลบั้มนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่าง มากครับ อย่าง อย่างมากมายนะครับ ไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไรดีครับ <laughs> ก็ ตามทางต้นสังกัดเนี่ยก็ได้เปลี่ยนรูปแบบปกใหม่นะครับ เป็นปกในโทนสีขาวครับในลักษณะนี้นะครับ ออกมาแบบฉลองแบบขายดีนักใช่ไหมอะไรเงี้ย ฉันก็จะทำแบบอีกปกหนึ่งมาฉลองความสำเร็จนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับปกนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นปกที่ทางแกรมมี่เนี่ยใช้ปกนี้นะครับมาทำซีดีในช่วง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือ สามสิบห้า โดยประมาณนะครับ โดยตัวม้วนนะครับก็ยังมีรายละเอียด เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปกในก็ยังเหมือนกับปกเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ เพียงแต่เปลี่ยนหน้าปกเฉยๆนะครับ ตามกันมาด้วยอัลบั้มชุดที่สี่ ในเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยผลงานเพลงอัลบั้ม ฟักทอง ที่ยิ่งทำให้พี่ป้อมพี่โต๊ะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น จนสามารถทำให้ยอดขายได้ทะลุล้านตลับเป็นครั้งแรก จากผลงานเพลงดังที่เรียกได้ว่าดังไปทางอัลบั้มจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเปิดตัวอย่าง ยินดีไม่มีปัญหา ภาคต่อของบังออนและบังเอิญในสองอัลบั้มก่อนหน้า บทเพลงสไตล์จิ๊กโก๋อกหักอย่างเพลงได้อย่างเสียอย่าง อยากจะลืม และหัวใจสะออน ซึ่งเพลงหลังก็เป็นผลงานการเขียนของพี่แอดคาราบาวคนเดิมแห่งเซ็นเตอร์สเตจครับ หรือการนำชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครมาเรียบเรียงดนตรีจนสามารถออกมาเป็นเพลงให้ได้ฟังกัน ทำให้ใครหลายคนจดจำชื่อเต็มของกรุงเทพได้ เพราะเพลงนี้จริงๆครับ เรียกได้ว่าความดังของผลงานชุดนี้สามารถทำให้เป็นอัลบั้มที่มียอดขายสูงสุดของแกรมมี่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง และเป็นยอดขายที่สูงที่สุดของสองพี่น้องร้องเพลงอย่างอัสนี-วสันต์เลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าอัลบั้มนี้นะครับจะโด่งดังแล้วก็มียอดขายทะลุล้านตลับมากแค่ไหนนะครับ แต่ก็ออกมามีเพียงแค่ปกเดียวจริงๆครับสำหรับเทปชุดนี้นะครับ ในส่วนของอัลบั้มนี้ก็จะเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายนะครับ เป็น เปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายมาเป็นตัว เอ็ม จี เอ นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทจำหน่ายภายใต้สังกัดของแกรมมี่เองนะครับ ส่วนตัวม้วนก็จะเปลี่ยนกันไปตามยุคสมัยนะครับ ที่นำกลับออกมาวางจัดจำหน่ายใหม่นะครับผม แต่ม้วนที่จัดจำหน่ายในรุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นสีทะมึนทะมึนทึบๆแบบนี้หน่อยนะครับ มีทั้งม้วน Japan แล้วก็ไม่ใช่ Japan นะครับ ก็จะกระจัดกระจายครับตามล็อตที่ผลิตออกมานะครับ แต่หลักๆตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับผลงานในยุคเทปคาสเซ็ตในปี แปดสิบ ของอัสนี-วสันต์ สัปดาห์หน้าเราจะมาเจาะลึกกับอัลบั้มในยุคปี เก้าสิบ ของอัสนี-วสันต์ สำหรับวันนี้ผม แอดเซฟ กับรายการเทปนี้มีเรื่องราว ต้องขอลาทุกท่านไปด้วยความยินดีไม่มีปัญหานะครับ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ ผักเอ้ยผักชีโรยหน้า ส่งเสริมคุณค่าของใน โรยหน้าแล้วเห็นเป็นไงเห็นแล้วเป็นไง อยากทาน ว้าว